มาตะลุยไทเปกันต่อภาค 2 จ้า
อันนี้นะคะที่ตั้มตามหาก็คือไอ้ไก่ทอดที่เป็นแผ่นๆเนี่ยเห็นปะ แต่อันเนี้ย
เอาพาสต้า
This one.
This one.
Okay, and you want to try this one? It's number one, very good.
This is what it is.
Tofu. Tofu.
อ๋อ It's like a smelly tofu something.
No, sorry. It's
Okay, try.
Okay, thank you. <laughs>
ตั้มลองชิมไก่ดิ ไก่
ใหญ่มาก
ไก่บะเริ่มเลย โอ้โหกินหมดอันนี้ก็อิ่มแล้วแหละคิดว่า
โอ้ฟองออกปาก
ความรู้สึกเป็นไง
อร่อย อร่อย
โอ้โห โอ้โหร้อนค่ะร้อน ร้อนอันนี้เต้าหู้นะคะ เห็นเมื่อกี้มีคนบอกว่าเราให้ลองเต้าหู้เหม็นแต่เราไม่รู้ว่ามันใช่ไหมนะ
ชัตเตอร์บีน
มันบอกว่า chatter bean แปลกดีอ่ะ คือเต้าหู้บ้านเรามันจะมีกลิ่นใช่ปะ กลิ่นเต้าหู้อ่ะ แต่เนี้ยข้างนอกกรอบ ข้างนอกกรอบแล้วข้างในอ่ะนุ่มมาก แล้วก็ไม่มีกลิ่นเต้าหู้เลยอ่ะ โอ้อร่อยว่ะ
มีอย่างหนึ่งที่คาใจและอยากลอง
อ่ะ
โป้งเหน่ง
เอาปะ
อ่ะวัน อ๋อเขามีราดไอ้นี้ด้วย
อ๋อ มันคือเห็ดชุบแป้งทอด
เฮ้ยแม่อันนี้ไส้กรอก
เอาไส้กรอกเหรอ
ไส้กรอก แป้งอ่ะ มันก็คือโป้งเหน่งบ้านเราแต่เขาทำชั้นไม่หนาเนาะ
อืม
แล้วข้างนอกเขาก็ทาเป็นซอสส่วนไส้กรอกก็เป็นไส้กรอกเหมือนไส้กรอกตลาดบ้านเราอ่ะ แต่ไส้กรอกจะอันใหญ่กว่าเห็นไหม
เหลืองมันเริ่มเลย
เนี่ยคือการกินโป้งเหน่งที่ถูกต้องแม่งไปกินบ้านเรานะโป้งเหน่งไม่มีแต่แป้งแม่งไม่มีอะไรเลยเหี้ยไส้กรอกแม่งมาอันเท่าอันแค่นี้ไส้กรอกอ่ะ อันนี้ไส้กรอกนี่ยาวมากถึงเนี่ยเห็นไหม
จบไป1วันแล้วนะคะ กับการตะลุยไทเป ตอนนี้เราก็ตะเวนกินกินกินและกิน กินเสร็จแล้วก็กลับไปนอนค่ะ <laughs> เพื่อเก็บแรงเอาไว้ตะลุยไทเป วันต่อมานะจ๊ะ ตามมาดูกันเลย
ผู้ฟัง
อ่า
ดีนะ
สวัสดีเช้าวันที่2รู้สึกว่าเมื่อคืนนอนดึกมากแล้วก็นอนไม่หลับด้วย <laughs> เพราะว่าเสียงไอ้ข้างห้องนี่แบบดังมากอ่ะคือแค่เสียงเปิดน้ำอ่ะคือมันก็โคตรดังอ่ะ เออมันก็เลยได้ยินทั้งคืนเลย
ห้องที่นี่ผนังบางเนาะ
เออผนังบางมากแล้ว
มันได้ยินเสียงแบบกดน้ำเสียงอาบน้ำเสียงอะไรและอีห้องที่เราผ่านไปตะกี้โหห้องครอบครัว
เหมือน
อ๋อ
เดี๋ยว เราจะขึ้นไปกินข้าวกันก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อ ไป
อาหารเช้าของ Daily of Ximen นะคะ ก็จะเป็นจำพวกแบบอาหารจีนข้าวผัดผัดผัก แล้วก็อาหารฝรั่งนะคะขนมปังปิ้งสลัด โจ๊กก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งราคาเกินคาดกับค่าที่พัก 1,000 ค่ะ
กลับมาอีกจนได้นะคะ วันที่2กับเต้าหู้ อะไรสักอย่างหนึ่งแต่อร่อยมากอะอร่อยโคตรไม่เหม็น ข้างนอกกรอบโคตร ราดด้วยผงที่มี cinnamon อะ ผงพะโล้อะ อร่อยมาก วันนี้โปรแกรมของเราคือวันที่2นะ ตอนเช้านอนไซนาวนอนยาวมากพูดเลย เหมือนโหยหาการนอน ตื่นมาถึงบ่ายโมง ลงมากินในนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ซินเป่ยตูนะคะ เป็นอุทยาน เป็นไม่ใช่อุทยานว่ะเป็นสวนสาธารณะที่ติดกับน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิ 80 ถึง 100 องศา คือลงไปเล่นไม่ได้หรอก แต่เขาบอกว่าสวยก็จะไปนะ <laughs> ต้องทำเวลาค่ะ ไปเถอะ
ไป ทางนี้ทางนี้ทางนี้
และนี่ก็คือบรรยากาศในช่วงกลางวันของตลาดซีเหมินติงนะคะ ก็จะมีของกินมีของขายเหมือนย่านสยามสแควร์บ้านเราอะนะคะ การเดินทางไปซินเป่ยโถของเราก็คือเดินทางโดยรถไฟสายสีน้ำเงินนะคะบันนันไลน์ก่อน จากนั้นก็ไปต่อสายสีแดงที่เป่ยโถ station ต่อด้วยต่อสายสีชมพูไปซินเป่ยโถค่ะ แค่เนี้ย3สาย
เรามาถึงซินเป่ยโถประมาณสัก4 โมงเย็น เราก็เดินดูนู่นดูนี่เพราะว่าสวนสาธารณะที่อยู่ตรงกลางเมืองเนี่ยก็สวยและน้ำตกที่เห็นก็คือเป็นน้ำพุร้อนนะคะ น้ำพุร้อนจาก สวนสาธารณะ Thermal Valley ตะกี้เนี่ย แล้วเราก็แบบว่ามีความหลงค่ะ หลงปุ๊บไปถึง Thermal Valley ถึงข้างหน้าประตูเลยนะ4 โมงเย็น 45 นาทีค่ะ ถ่ายรูป3-4 แอคตึ๊ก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 เจ้าหน้าที่บอกว่า close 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 ดิฉันก็บอกฮะเราก็แบบเชี่ยกูไปถึงปุ๊บปิดเลย <laughs> เป็นไรหรอกแก ข้างในสวนดูจากในอินเทอร์เน็ตมาแล้ว ก็จะเป็นประมาณว่าเป็นสวนสาธารณะ ที่มีต้นไม้เยอะๆทางเดินเยอะๆนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะ เป็นทริปที่ไม่ได้เรื่องอะไรเลย มาถึงแม่งก็ปิด ไม่ได้ทำอะไร นอกจากเดินตามเลาะสวนสาธารณะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราจะไปตอนแรกเราจะไปบอกว่าเราจะไปพิพิธภัณฑ์กู้กง
กง
ก็คงไม่รอด เราก็จะไปตลาดซีเหมินอะไรนะ
ไอ้ซื่อหลิน
ซื่อหลิน ตลาดซื่อหลินเลยนะคะ
ซื่อหลิน
ไปตามล่าเต้าหู้เหม็นกันเว้ยว่ามันรสชาติเป็นยังไงไปเถอะแม่งปวดใจ ไปกันเลยล่ะค่ะ
อืม
ไม้ละ50 บาทนะคะ เป็นสตรอเบอรี่3ลูก แล้วก็มีมะเขือเทศราชินีอยู่ข้างล่าง ของตั้มเป็นพุทราชิมพุทราก่อนกันนะ ตอนแรกนึกว่าเหมือนพุทราบ้านเรา อร่อยเนื้อแน่นเปรี้ยวๆแล้วก็มาตัดกับความหวานของตัวเนี้ยตัวชุบคาราเมลอ่ะ ขายลูกหนึ่ง แต่อันนี้มันเสียแล้วหรือเปล่าสรุปลูกแรกอร่อย
ลูกแรกอร่อยลูกสองมันเหมือนเน่ามันเป็นรอยช้ำๆ
กินได้2ลูก นอกนั้นเน่าแล้ว อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ
เดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อหาโอกาสทิ้งไอ้2ตัวนี้
แต่ถามว่าอร่อยไหมลูกแรกอะโอเคเพราะว่ามันจะหวานๆเปรี้ยวๆใช่ป่ะ เออ
เจอแล้วค่ะเต้าหู้เหม็นค่ะ พูดอะไรเต้าหู้เหม็นคือกลิ่นเหม็นจริง พูดเลย กลิ่นแบบ ไม่เหมือนปลาร้าบ้านเรานะ
Spicy, okay.
โอเค
Spicy.
ไปดิ
45, thank you.
นี่นะคะเขาบอกว่าถ้าจะไปซี่ต้องใส่ไอ้นี่ จัดจัดเป็นคนไทยกลัวอะไรกับพริกคะ เฮ้ย ต้องมีความไม่มั่นใจอะ กลิ่นแวบแรกที่เข้ามาคือปลาร้าทอดบ้านเราเลยแก แต่ไม่แรงเท่านะ ต้องกินคู่กับน้ำพริกถึงจะดี นี่ เป็นการ combination ของรสชาติ
Thank you.
ช่วยสิ
谢谢。
กลับมาเบิร์นหนักๆเลยนะที่เรียมบอก ร้อน
ร้อนเนาะ
ข้างในก็คือนม คือจะได้กลิ่นนมออกมาก่อนเลย แล้วก็นุ่มๆหนุบๆหอมแต่ไม่มันเท่าที่คาด
อ่า นี่ได้นี้มาแล้ว
เฮ้ยยาก
เฮ้ยมันคือเต้าหู้เหม็นมา
อ๋อเหรอ
เออ เนี่ยมันคือเต้าหู้เหม็น
ตายหาเต้าหู้เหม็น2ครั้งเอากันให้แตกไปเลยค่ะพุง
เฮ้ยอันนี้กลิ่นแรงว่ะ
ไว้อะไรให้ตั้มหน่อย
กินแมลงก็หน่อยนึง
ไหนเจมส์เท กินเหี้ยมาก ไหวไหมคะ
ไม่ผ่านนะ
ซื่อหลินนะคะขึ้นชื่อในเรื่องของกินพื้นเมืองแล้วก็ราคาถูกสภาพคล้ายๆตลาดประตูน้ำบ้านเรานะคะของกินเยอะมากของช็อปก็เยอะมากเช่นเดียวกันราคาดีแต่รสชาติก็ไปเสี่ยงอันเอาข้างหน้านะคะ <laughs> สุดท้ายเราก็มาลงเอยที่ food court นะคะใต้ตึกอะไรสักตึกหนึ่งซึ่งโอเคราคาดีแล้วก็อาหารรสชาติอาหารโอเคนะคะสไตล์ไต้หวันคือปรุงแต่งน้อยนั่นเองนะคะ
มาเจอร้าน ชีส chiffon cheese นะคะ cotton cheese สิ ของไต้หวันนะคะ ซึ่งเคยเห็นในวิดีโอในพวก Tastemade อะไรเงี้ยนะ แต่ไม่รู้ว่าของที่ไหน ของที่นี่ว่ะเพราะเขาตัดเป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไม่เหมือนของญี่ปุ่นลองปะล่ะ
เออลองลองลอง
ลองมาไปกัน เขาบอกว่า 20 นาที ปล่อยให้ 20 นาทีก่อนนะ แล้วค่อยปิดกล่อง อย่าเพิ่งปิดเลยนะคะ แต่ว่ามันต้องชิมร้อนๆเว้ย โอ้ เป็นไงยุ่นยุ่นดึงดึงชิมแล้วนะคะ cotton cake นุ่มมาก กัดแล้วสู้ฟันมากอ่ะ มันดึงดึงกลับมาด้วยนะคะ แล้วก็ ตัดกับชีสที่แบบว่าหอมๆมันๆเค็มๆ สวรรค์ว่ะอร่อย100 เหรียญใช่ป่ะนั้น8 เหรียญเนี่ย10 เหรียญเนี่ยคือค่ากล่อง
อ๋อ
ค่ากล่อง10 เหรียญ ค่าเนี่ย100 เหรียญ ใหญ่มากอะ
เฮ้ยถือว่าถูกใหญ่มาก
ตรงนี้นะคะ อยู่ตลาดซื่อหลิน ต้องเดินเข้าตรอกมาไกลเหมือนกันนะ ไกลมากเลยเนาะ อยู่หลังจากตัว food court ที่เราลงไปกินตะกี้แล้วก็เดินตรงมาอีกนิดนึงอยู่ข้างหลังเลย แล้วก็จะมีร้านตรงเนี้ย ตลาดซื่อหลินค่ะ แนะนำ
สำหรับคนที่อยากลองอาหารรสชาติพื้นเมืองท้องถิ่นราคาดีๆนะคะตลาดซื่อหลินตอบโจทย์มากก็ตาดีได้ตาร้ายโยนทิ้งนะคะโดยเฉพาะอีนี่อย่าลอง <laughs> แต่สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอลาไปก่อนมีความสนุกใน EP หน้าอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะบ๊ายบาย